การนั่งขัดสมาธิธรรมดา โดยการนั่งบนพื้น ก้นแนบพื้น พับขาเข้าหากัน ให้ขาข้างหนึ่งซ้อนทับอยู่บนขาอีกข้างหนึ่ง ส้นเท้าทั้งสองข้างจะสัมผัสกับขา เป็นอิริยาบถที่ใช้นั่งตามสบาย การนั่งขัดสมาธิที่ใช้ในทางศาสนามีสองแบบคือ การนั่งขัดสมาธิราบ ใช้นั่งในการเจริญภาวนาทำจิตใจให้สงบ ด้วยการนั่งขัดสมาธิสองชั้น โดยเอาขาซ้อนทับกัน เอาขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย ให้นิ้วหัวแม่มือจรดกัน ตั้งกายส่วนบนให้ตรง ส่วนการนั่งขัดสมาธิเพชร คือการนั่งบนพื้น พับขาเข้าหากัน เอาฝ่าเท้าทั้งสองขัด หรือไขว่ขึ้นวางบนหน้าขา ซึ่งต้องใช้การฝึกหัดให้เกิดความชำนาญ